สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravelTV นะคะ พบกับเล็กในเมนูของลูกชิ้นกุ้งค่ะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำลูกชิ้นกุ้งแบบง่ายๆกันนะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีทำก่อนอื่นค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีน้ำมันปาล์มนะคะสำหรับทอดลูกชิ้นนะคะ เนื้อปลาอินทรีค่ะ เนื้อกุ้ง เนื้อปลาดาบ ต้นหอม แห้ว กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ปอกเปลือกออกด้วย รากผักชี ผงฟู เกลือป่น พริกไทยป่น และแป้งมันค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะเริ่มจากการนำแห้วนะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นเต๋าเล็กๆนะคะ เวลาที่คุณผู้ชมทานลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วรับประทานแล้วจะรู้สึกว่ามันกรึบๆนะคะ นี่ก็คือเป็นเพราะว่าตัวของแห้วนี่แหละค่ะ สับแล้วก็พักไว้นะคะ ตามด้วยสับผักชีนะคะ แล้วก็ตัวของกระเทียมนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กลงค่ะ เวลาที่เรานำไปปั่นนะคะ จะได้ผสมเข้ากันง่ายๆนั่นเองค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ซอยเช่นเดียวกัน และสำหรับกุ้งนะคะ คุณผู้ชมนอกจากปอกเปลือกออกแล้วนะคะ อย่าลืมดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เรานำไปผสมรวมกันเนี่ย จะทำให้ได้ลูกชิ้นกุ้งที่ออกมาดำด้วยนะคะ ตอนนี้เราดึงเส้นดำออกแล้วก็พักไว้นะคะ สำหรับปลาอินทรีนะคะ เราก็จะใช้เฉพาะเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนหนังตรงนี้ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นก็ แล่ออกนะคะ ปลาอินทรีนะคะ เป็นปลาที่ให้ความเหนียวนะคะ ในการทำลูกชิ้นต่างๆนะคะ นิยมที่จะนำใช้เนื้อของปลาอินทรีแบบนี้ละค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ปลาอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เราใช้ในวันนี้คือปลาดาบนะคะ คลี่ออกมานิดนึงนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นปลาที่มีขนาดความยาวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมเวลาไปซื้อมาเนี่ยให้แม่ค้าหรือว่าให้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาแล่เอาเฉพาะเนื้อให้เราแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามาแล่เองเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ช้อนขูดนะคะสำหรับปลาที่มีความยาวแบบนี้เวลานำมาแล่หนังออกเนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นใช้ช้อนขูดเอาแต่เนื้อแบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนขูดนะคะ เราจะขูดไล่ขึ้นมาจากหางปลานะคะ เป็นการสวนทางกับเนื้อปลา เพราะฉะนั้นจะทำให้เนื้อปลาหลุดออกมาได้ง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากเราได้เนื้อปลานะคะ ระหว่างที่เล็กขูดตรงนี้นะคะ จนหมดแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเตรียมเครื่องปั่นแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นรวมกันค่ะ เตรียมเครื่องผสมอาหารนะคะ หน้าตาแบบนี้ละค่ะ เหมาะที่จะมาทำลูกชิ้นนะคะ หรือว่านำไปมิกซ์ส่วนผสมที่เป็นของแห้งหรือว่าที่มีน้ำขลุกขลิกนะคะตอนนี้เราจะเติมรากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อปลาดาบนะคะ กุ้งค่ะ เนื้อปลาอินทรีย์ ทีนี้ก็ กดนะคะ ให้ค่อยผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะเติมกุ้งที่เหลือลงไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมนะคะก็ละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะมาใส่ในชามผสมแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงต่างๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ส่วนผสมของเนื้อปลาและเนื้อกุ้งนะคะ ที่ผสมจนเนียนดีแล้วแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เติมแป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น เกลือป่น ผงฟูค่ะ ผงฟูนะคะจะทำให้ลูกชิ้นที่ออกมานะคะ ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ และก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ และแห้วนะคะ ตอนนี้ก็ ผสมนะคะให้เข้ากัน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอแล้ว แล้วก็นำพลาสติกแรปมาคลุมนะคะ นำเข้าช่องฟรีซนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเหนียวยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากแช่ในช่องฟรีซนะคะ สามสิบ นาทีแล้ว ตอนนี้ลูกชิ้นกุ้งของเราก็เหนียวดีแล้วนะคะ รวมถึงค่อนข้างเย็นทีเดียวนะคะ แต่เพื่อความเหนียวนุ่มค่ะ จะต้องนำมานวดต่ออีก ห้า นาทีนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ต้มน้ำให้เดือดรอไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำลูกชิ้นเนี่ยปั้นแล้วก็นำลงต้มกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเดือดแล้ว ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็จะต้องนำลูกชิ้นกุ้งนะคะ มาปั้น แต่ว่าก่อนปั้นก็นำมือไปจุ่มน้ำนะคะ จะได้ปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ บีบให้แน่นนะคะ จะได้ลูกชิ้นกุ้งที่ออกมามีเนื้อนะคะ ไม่ยุ่ยจนเกินไป ในการต้มลูกชิ้นนะคะ เราจะไม่ให้น้ำเดือดนะคะ พอตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราจะลดไฟลงนะคะ ให้น้ำนิ่ง พอถ้าเกิดใส่ลูกชิ้นลงไปตอนน้ำเดือดจะทำให้ลูกชิ้นแตกได้ค่ะ โอเค พอปั้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ ดันลูกชิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะได้ออกมาเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ ตักลงไปแบบนี้ค่ะ พอลูกชิ้นเริ่มที่จะสุกนะคะ เดี๋ยวเขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เราถึงจะตักขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ก็จะต้อง รอค่ะ แล้วก็ปั้นลูกชิ้นแบบนี้หยอดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีลูกชิ้นนะคะ บางส่วนเริ่มลอยหน้าขึ้นมาแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งตักขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ จะได้ชัวร์ว่าสุกแล้วจริงๆค่ะ เพราะบางทีด้านในนะคะ อาจจะยังเป็นสีชมพูชมพูอยู่นะคะ ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นกุ้งของเรานะคะ สุกดีแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเปล่านะคะ แช่ให้เย็นจัดค่ะ หรือว่าจะใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้น้ำเย็นจัดก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ช้อนลูกชิ้นขึ้นมานะคะ พักไว้นะคะ ในชามที่เรามีน้ำเย็นจัดเตรียมไว้แล้วค่ะ วิธีนี้จะทำให้ลูกชิ้นเนี่ยเด้งด้วยนะคะ แล้วก็หยุดการสุกของลูกชิ้นค่ะ ถ้าเกิดไม่นำมาแช่น้ำเย็นแบบนี้นะคะ ลูกชิ้นก็จะยุ่ยนะคะ จะไม่เด้งน่ารับประทานแบบนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพักให้เขาเย็นตัวสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะตักเสิร์ฟนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำลูกชิ้นกุ้งนะคะ รับประทานแบบที่ต้มแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปทอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะแบ่งออกมาทอดสักครึ่งหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็นำลูกชิ้นนะคะ ที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วลงทอดค่ะ ทอดให้ผิวด้านนอกนะคะ ของลูกชิ้นกุ้งของเราเนี่ยเหลืองกรอบนะคะ ค่อยตักขึ้นแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับลูกชิ้นกุ้งที่เราต้มไว้สักครู่นี้ค่ะ หลังจากใช้เวลาทอด สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ลูกชิ้นกุ้งที่มีสีสันน่ารับประทานแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ตักขึ้นนะคะ แล้วก็พักไว้ในกระดาษซับมันก่อนที่จะจัดเสิร์ฟคู่กันกับลูกชิ้นที่เราต้มไว้สักครู่นี้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเล็กจะเสิร์ฟคู่กับผักกาดหอมนะคะเรียงนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเรียงสลับสีเลยนะคะ สำหรับลูกชิ้นกุ้งแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำในเมนูของเย็นตาโฟนั่นเองนะคะ ซึ่งสูตรของซอสเย็นตาโฟเนี่ย เดี๋ยวเล็กจะทำให้ดูด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของลูกชิ้นกุ้งของเรานะคะ รับประกันความอร่อยนะคะ มีทั้งลูกชิ้นกุ้งต้มแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งทอดด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ